สวัสดีครับ
แล้วนาใครอ่ะ
ขุนแผนพาเพลินจะพามาเบิ่งพี่น้องกำลังเมาเด้อครับ
ถ้าผู้เกี่ยวฉลาด
กำลังได้ที่เลยตอนนี้
เสียบ่
ขอให้อยู่นำกัน อย่ามีมือ
นะตัวนี้
สวัสดีครับ ผู้ใดฮู้ตัวว่ารอก็มั่วไอ้เข้าหน้า
ได้เพิ่ม ทรงผมมันได้ป่ะเนี่ย
เข้ากล้องได้เพียงเข้ากล้องได้เพียงครับ
บ้าขาวรักมึงทรงผมกันน่ะ
นะเอาไว้ในวัดสิ
พูดอ่ะไปทางวัดอันนี้
ผู้หนึ่งไงรอก็มูเด้อครับปุ่นปุ่นปุ่นรอรอรอมันเออ
ว่าไหนว่าไหนว่าไหน
ซื้อว่าจังไหนนอนน่ะผู้หน้าตาดีก็มูซื้อว่าจังไหนนอน
ว่า มันก็ ธรรมดานะ มันหน้าดีเนาะ
เอาดังชั่วข้ามคืนเด้อวันนี้อาจจะได้หมื่นวิวเด้อมื้ออื่นเช้าอะเออ ว่ากันไปเด้อครับพี่น้อง
หมื่นไม่เอาขอล้านวิว
เขากินแบบนี้แหละ
บ่มีหรอก
กับแก้มมีหยังแน่นอนนี่เนาะ โอ้พี่น้องบ้านเฮาเนาะกินหยังบ่เหลือเลยนี่กินเสือก็บ่ยั่งเพิ่นว่า แต่ว่าแก้ว ยังเหลือคือเก่าเด้อพี่น้องแก้วอ่ะ
ไป โลโล
เอาแล้ววันนี้ อันนี้ลุงผมนะครับ มันสิดังคือยังบักสาธิตเองไอ้อิหยังอาจารย์แพ้วบ่ อาจารย์แพ้วนะสาธิต
ผม
อยากเขาทักมาบาย
ว้าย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 มันหยังเนาะบัดนี้ผู้สาวลิ้นให้มันอย่าพลาดบ่เนาะบาดนี้ ช่วยเราเรื่องงานนี่
ผู้ใดมา
ลุงอย่ากินหลายเด้อลุงมันสิเมา
คือเดี๋ยวอ่อน40 รุ่มหนึ่งเอา40 รุ่มหนึ่งมาตั้งไว้กันน่ะเมื่อนั้นคือว่าเอา40 รุ่ม
เอาว่ากันไปเด้อบัดนี้
เดี๋ยวมาก็จะเขาทักมาเดี๋ยว
แม่มันหยังเนาะบาดนี้
เอามา
มายังไง
ลุงข่อยจะดังชั่วข้ามคืนตะเนาะมื้อนี้
เอาทักมา แต่ว่าอย่า40 รุ่มหนึ่ง
อ่ะ อันนี้เตรียมสเต็ปเลยเนี่ยมื้อนี้ บอกลุงแล้วว่าอย่าเมาคักเอาพอดีมื้อนี้
เอาวัดมาแล้ว
อย่ามื้ออื่นเช้าสิตื่นเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะครับพี่น้อง
แต่ว่ามือนั่นน่ะที่เอาบัตร40 รุ่มหนึ่งกันเนาะ ตอนยวดนะแม่น่ะบัตร40 รุ่มหนึ่งเลย
อันนี้หนุ่มรูปหล่อนะครับ
คนเราไม่ได้ดังตลอด
หนุ่มรูปหล่ออำเภอบ่ใหญ่แต่ว่าบ่บอกบ้านดอกสงวนลิขสิทธิ์เดี๋ยว เฮาต้องปิดบังตัวตนเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสินำมาหาเฮานี่ยาก มื้อนี้ก็ขุนแผนพาเพลินกับพาพี่น้องมาเบิ่ง กำลังสนุกเฮฮาเนาะครับกำลังกินกันม่วนกัน เอาเข้าขึ้นแล้ว เอาเข้าขึ้นแล้วแล้วแล้ว แล้วมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวของเราเดี๋ยวของผู้ใดเนี่ย
นอน
เซ็ตของพี่เรโน่นะ
ก็เหลือแต่ของ พ่อวัน
เตี้ยอ๋อเรือของบ่อวัน
สกีนั้น
ของบ่อวัน
เลย
อ๋อเรือสองเจ้านะครับ สองเจ้าคือล่าสุดเกี่ยวไปยัง
ของ นี่แหละของเจ้าเดียว
เพิ่นกำลังตากติเกี่ยวไป
มืออื่นนี่นะเหลือแต่ของนาดานี่
มืออื่นเพิ่นสิเกี่ยว
มื้ออื่นสิเอาขึ้นเราเลย
นะ
อ๋อ อ๋อเหลือ
แล้วก็ที่เลี้ยวไปของนาดานี่นะ
ไปเลย
อ๋อเหลือสองเจ้า
เหลือแต่ของนาดานี่ละ
ของยายดากับของไอ้
คนนี้นะ
พอวันของพอวัน เออพอวันใหญ่หน่อยเนาะครับ
อีนี้เนี่ยว่าเรื่องจริงนั่นน่ะ
พี่น้อง อันนี้ปลาใหญ่เด้อครับปลาใหญ่พุ่นปลาใหญ่ใจสปอร์ต
นี่
เอาเข้ามาให้เห็นบ่เนาะ
ฮะ
เอาเข้าไปสีสามถุงลุงจำพรเรายืมน่ะเอาไปไว้ตั้งเฮียนแล้ว
เนี่ยมันยัก
เอาเขาสีแล้วบ่
สีกะสีแล้วแล้วคัดเม็ดอย่างดีพุ่นละ
ที่หลังเองจังซี่
เป็นยังอ่ะ
มันสวย
<laughs> เอาก็สวยกัน
มันงาม
โอ้มันสวยมันงามเอาก็สวยมันงามกับพี่น้องใหญ่ตองอ่ะล่ะ
มันบ่แม่นจังซั่นเด้มันคักก็ตัวหนอนด้วยเนาะแล้วไผสิกล้ากินมันเนี่ย
เอาก็กินรถ
เว้ยกับเบิ่งหน้าตาแล้วเนาะ
กินรถกินรถกินรถ
ตลอดที่ 5 ขวบ
หน้าตาซำนี้
เอาก็ได้กินของดีเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอกเออ
ไปกินตัวหนอนเนี่ย
โดนๆเทื่อบ่เป็นหยังดอก
คือตัวหนอนเนี่ยเขาต้อง
กินรถ เอาไปหยังน้อ ไปหยังน้ออ้วนอ้วนอ้วนพี่น้องเบิ่งเบิ่งสิไปไสอีก
ไปบ้านเก่า ไปบ้านเก่าด้วยเม่นไว้ตะเป๋าคน หน้ามนมันต้องขาวสักวัน
เบิ่นน่ะเบิ่นน่ะคำก่อนน่ะว่าไปตัว
นั่นละ คนดำจะคิดว่าสีดำตลอดไป
เออ
มันต้องมีวันหนึ่งมันต้องขาว
เออ
อุกาสาวันทามิพันเตสปังสปาทังมังกเบมเต
เพื่อน
บัวน่ะ
เอาเลยเด้อบาด
มยากตัง
บ่แม่นเอาบักเสีย
สามินากตัง
สมิงเขาสิงแล้วติ
เพื่อน
เกิดเจ็บเจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
จังไงก็สิ ควก
เออ
แม่นบ่ล่ะ
หัวบักไฟ
<laughs> ครับผม
ขาดครึ่งเดียว
เออ
คนเรา
พวกไป
เกิดมาแล้วจะมีอัก
เออ
เป็นหยังคือใครว่ามีอัก
คนเราไม่ได้ทำตลอดไปนะ
เออ
สักวันมันต้องขาวนะ
เฮาให้ดีปานใดก็สร้าง
ส่วน
เขาก็บ่ว่าเฮาดีดอก
เห็นบักกันนั่นบ่น่ะ
ครับ
เห็นบักบ้านนั่น
แม่นครับ
ผู้นั้นเขาว่าเฮามีอัก
แม่นครับอัก
ทั้งที่ดีจะไปเลี้ยงมอนเลี้ยงไหม
นั่นว่ามันไปกันนะมึงบ่
อ่า
ถ้าเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมอักก็สิบ่มี
ไปเด้อ
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
ครับผมแม่นแล้วพ่อเอ้ยเออ
นั่นล่ะ
อักก็คืออิหยังพ่อแปลให้เพิ่นฟังแหน่
อักเนี่ย เฮ็ดอีหยังก็สร้าง
อ่า
เฮาทำความดีก็สร้าง
อ่า
ถือว่าคนนั้นเขามีอัก
เออ
คำว่าคนที่เขามีอักคือหยัง
อ่า
กับผู้ที่ตรงข้ามกันกับเฮา
อ่า
เฮาสร้างความดีเขาอยากกินข้าวเฮาเคี่ยนพาข้าวไปเขากิน
อ่า ครับ
เขากินแล้วเขาก็ว่าบ่แซ่บ
อ่าโอ้
นี่แหละคำว่าบ่แซ่บคือมีอัก
อ๋อคือมีอักโอเค
แซ่บบ่แซ่บก็สร้างก็คือกินไป
ครับผม
ถ้ากะของเก่งก็บ่เฮ็ดกินเอง
อ๋อโอเคโอเคพี่น้องจะได้เข้าใจเนาะครับขอบคุณครับสำหรับ
แม่นว่านี่แหละเขาเรียกว่าอัก อคติ
ป๋าวัดเนาะเออป๋าวัดอยู่หน้าใกล้ๆกันนี่แหละครับกบเพิ่นหลายหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาไว้เฮ็ดแนวหมดบ่ขายว่าซั่นอืม
ถ้าขายกะคู่ละ 500
มันสิมาขายได้ยังไงโลละ80 อ่ะ ผู้ใดสิมาซื้อ
คู่ละ
โอ้
500 ให้พันกบ
เออ เออพันกบ
คู่พันกบคู่ละ
ครับ
500กุ้งฝอยหอยขม
อ่า
ถ้ากุ้งฝอยหอยขมหอยขมโลละ100
อ่าโลละร้อย
ถ้าเป็นกุ้ง
เออ
ก็80 บาท
ครับผม
มาได้ติดต่อได้
มาได้มาได้แต่ว่า
ผมซื้อเบิดปีคันกุ้งโลละ
<laughs> โอเค
เพราะว่าสิได้โลมันบ่ทอหัวไง
อันนี้กับพี่น้องก็เบิ่งนะครับคลายเครียดนะครับ เบิ่งไปตามอัธยาศัยของพี่น้องอยู่กินของชาวบ้านเฮานะครับ อยู่ง่ายกินง่าย อยู่อำเภอบ่อใหญ่แต่ว่าบ่บอกหมู่บ้านดอก เดี๋ยวเพิ่นสินำมาเนาะครับ แค่นี้ก็ คราวนี้ก็ขุนแผนพาเพลินก็สิจบไว้แค่นี้ก่อน
ไม่กันนะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปก็ ถ้าคลิปนี้เบิ่งแล้วก็เพลินๆไปนะครับ บ่มีหยังสาระหลายดอก เดี๋ยว
กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีเนื้อหาสาระกว่านี้นะครับ เอามื้อนี้ก็เบิ่งเพลินๆ คนมักเมาก่อนเนาะ
เพราะว่าเป็นหยังคือมักเมากับเพราะว่า 40 รุมหนึ่งเด้
40 รุมหนึ่ง แล้วท่านก็ขุนแผนพาเพลินก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สวัสดีครับ